คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับ มาชมแนวทางนะครับลาวพัฒนานะครับผม เลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดติดตามนะครับหรือว่ากดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิรักสูตรจากทางช่องมาพระรองนะครับมาแปดหนึ่งตัวรองให้ตัวเจาะด้วยนะครับยินดีกับพี่น้อง สายรองนะครับ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี มิตรรักนะครับที่คอมเมนต์มาบอกนะครับว่าแอดไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับแอดก็ไปดูนะครับไม่ได้ยินจริงๆนะครับผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย นะครับเสียงไม่ออกนะครับเป็นวิดีโอใบ้ไปเลย <laughs> ไม่ได้ยินคนพากย์ไม่ได้ยินอาจจะไม่เข้าใจเนาะอ่าเสียงมันผิดพลาดทางเทคนิคนะครับผมก็ขอบคุณพี่น้องที่คอมเมนต์มาบอกแอดนะครับแอดก็ได้ปรับปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับผมเสียงชัดไม่ชัดยังไงก็คอมเมนต์มาบอกแอดด้วยนะครับ โอเคนะครับก็ บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไปรับชมสูตรตารางวันถุงเงินพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรทีเด็ดของเรานะครับผมก่อนอื่นนะครับเราก็มาสรุปก่อนนะครับว่าข้อสอบเดือนตุลาคมนะครับเดินทางมาถึงกี่ครั้งแล้วนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหรือว่าเดือนสิบ ก็เดินทางมาถึงครั้งที่สิบแล้วนะครับผมพี่พี่น้องนะครับข้อสอบน่าจะออกอยู่ไม่เกิน สิบ สิบ เอ็ด สิบสองครั้งนะครับผมเนาะสิบนะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สิบเนาะ อ่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบ สิบเอ็ดวันที่ยี่สิบสี่ อ่าสิบสองจะเป็นวันจันทร์ นะครับสิบสามจะเป็นวันพุธสิบสี่น่าจะสิบสี่ครั้งเหลืออีกประมาณสี่ครั้งนะครับผมข้อสอบลาวพัฒนาในเดือนตุลาคม อ่าข้อสอบที่ออกนะครับคือหกแปดสี่เก้าหนึ่งแปดนะครับบางที่เอาหกแปดนะครับเป็นข้อสอบล่างบางที่ก็เอาสี่แปดบางที่ก็เอาสี่เก้า สำหรับเก้าหนึ่งแปดฝั่งไหนก็บุญเหมือนกันนะครับวันนี้เข้าพระรองนะครับหนึ่งแปดตัวเจาะนะครับแล้วก็ชุดวินแตกสามตัวนะครับก็คือเก้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งแปด นะครับก็ยินดีพี่น้องที่โชคดีนะครับก็ได้พากันคอมเมนต์เข้ามานะครับอยากชมสูตรชุดวินตารางวันนะครับของ อ่าถุงเงินนะครับสำหรับปีหน้าเอจะใช้สูตรใหม่นะครับจะใช้เป็นปีไปเลยเนาะใช้มังกรทองปีหน้านะครับ ก็จะเป็นสูตรตารางวันถุงเงินนะครับเอก็จะมีสามสูตรนะครับมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินแล้วก็สูตรเดินดีนะครับจะใช้ในการคำนวณข้อสอบ ลาวพัฒนานะครับแล้วก็รัฐบาลไทยนะครับจะเรียกตารางวันจะมีวันจันทร์อังคารพุธนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์และอาทิตย์ ข้อสอบออกวันไหนคำนวณให้ชมวันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารคำนวณให้ชมวันอังคารนะครับ ก็จะมาสรุปย่อยดูข้อสอบออกวันพุธนะครับผมเลขแปดมานะครับผมเลขหนึ่งมานะครับเลขเก้ามานะครับผมเก้าหนึ่งแปดนะครับสำหรับพระรองมีแปดเจาะแปดหนึ่งอยู่นะครับ อ่าสำหรับใครที่ไม่เชื่อชอบเม็ดเดียวงวดแล้วนะครับตัวรองแอดคิมเจาะเป็นหนึ่งแปด นะครับก็ยินดีด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นวันศุกร์จะมีเลขสี่นะครับเลขแปดกับเลขสามตัวเด่นมากลับหัวได้เลยเลขหกกับเลขเก้าตัวเด่นมาแล้วก็เลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขศูนย์คือเลขส่วนเกิน ก็สามารถจับวินได้เหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้แอดจะคัดลงชุดวินรางหกตัวนะครับชุดวินก็จะมีเลขศูนย์ เลขหนึ่ง นะครับเลขหก เลขแปดแล้วก็เจ็ดแล้วก็เก้านะครับชุดวินประมาณนี้นะครับสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบชุดวินนะครับ สำหรับเม็ดเดียวนะครับผมชอบก็ตามนะครับสายวิ่งสายรูดเน้นไปอยู่ที่ เน้นไปอยู่ที่หนึ่งนะครับอ่าเม็ดเดียวนะครับก็คือหนึ่ง นะครับเลขในตารางนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับหนึ่งแอดจะเจาะไม่เยอะนะครับผมจะเจาะประมาณสามคู่ นะครับสำหรับหน้าในบ้านแอดจะเจาะห้าคู่หรือว่าหกคู่ เจาะสามคู่โอกาสพลาดมันจะสูงนะครับก็จะมีศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง นะครับประมาณนี้นะครับเจาะสามคู่โอกาสพลาดมันจะสูงหรือว่ารูดเลยโอกาสพลาดจะน้อย นะครับในบ้านเอจะเจาะให้ประมาณ ห้าหก คู่นะครับหรือแม้ก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่ง หรือว่า เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ที่คัดออกไปสวยนักเลประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวที่สองนะครับผมชอบก็ตามนะครับอ่าอันนี้คือลองนะครับอันนี้คือเม็ดเดียวใครไม่ชอบหนึ่งนะครับแอดจะลองให้ อ่าถ้าหนึ่งไม่เข้าตาจะลองให้นะครับ ก็จะมีแปดนะครับจะมีศูนย์ แปด นะครับแปด หนึ่ง แล้วก็แปด เจ็ด ครับประมาณนี้ นะครับสำหรับตัวรอง นะครับมือหรือไม่ก็จะเป็นศูนย์ แปด แปด หนึ่ง แปด สอง แปด เจ็ด แปด หก แปด เก้า แปด สี่ ประมาณนี้นะครับอ่าเป็นสิ่งที่คัดออกไป นะครับ เลขในตารางนะครับผมมีหกตัวนะครับแอดจะลองให้สองคู่นะครับรวมกับเม็ดเดียวก็คือสามบางทีก็มาสามตัวเด่นนะครับที่คัดมาได้บางทีก็มาสองตัวบางทีก็มาหนึ่งตัวสำหรับหลุดเลยอย่างงวดที่แล้วเข้าพระรองของเรานะครับ ตัวสุดท้ายนะครับผมก็คือแปดนะครับจะโอก้าหกนะครับจะมีศูนย์ หก นะครับหก เจ็ด แล้วก็หก แปด นะครับประมาณนี้ นะครับสำหรับตัวเด่นของเรานะครับอ่า สำหรับอย่างที่แอดแจ้งนะครับผมนะครับเห็นหกกับเก้ามาทีไรใครจะกลับก็กลับใครไม่กลับก็แล้วแต่นะครับถ้าตัวเด่นมา อยากจะกลับขึ้นก็กลับนะครับมันชอบกลับหัวจริงๆนะครับก็ระวังหกหนึ่ง อันนี้ก็เป็นศูนย์เก้า นะครับกลับเฉพาะตัวเด่นนะครับก็จะเป็นเก้าเจ็ด นะก็เก้าแปดนะครับประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันชอบกลับหัวนะครับหกกับเก้าเห็นมาทีไรไอ้คิมนี่จับขึ้นอย่างเดียว นะครับมาชอบกับหัวกับหาง นะครับ ตามนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะนะครับผมเม็ดเดียวเน้นๆบางท่านว่าเม็ดเดียวทำไมเยอะจังแอดนะครับตั้งเก้าคู่ฟังไม่ผิดนะครับเม็ดเดียวเน้นๆเลยครับใครชอบวัดใจ นะใครที่ชอบวัดใจสายเดี่ยวเม็ดเดียวก็คือศูนย์ก็คูณหนึ่งโทษที หนึ่งเคเล่เลยนะครับจะเอาไปต้มยำทำแกงจะเอาไปผัดกะเพรายังไงก็แล้วแต่หนึ่งตัวเดียวหนึ่งศูนย์ก็ไม่ต้องมาสนใจหนึ่งเจ็ดก็ไม่ต้องมาเอาหนึ่งตัวเดียวเคเล่เลยนะครับอันนี้คือเม็ดเดียวอันนี้คือตัวรองเขียนชัดเจนนะครับอ่าบางท่านก็กลัวไม่ชอบหนึ่งแอดดูตัวรองหน่อยเผื่อโดนใจมันตัวรองนะครับก็ลองให้เพื่อความชัวร์เอาใจทั้งเม็ดเดียวเอาใจทั้งตัวรองนะครับเอาใจทั้งสองฝ่ายนะครับ โอเคนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องไม่ชื่นชอบตัวแอดคัดให้จับวินได้เลยนะครับชุดวินในตารางสำหรับสูตรเจาะนะครับจะใช้เป็นเลขผสมนะครับก็คือศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง นะครับหก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สำหรับหกตัวเด่นนะครับเด่นตัวหก หกตัวเด่นนะครับจะเป็นอยู่ที่หก เจ็ด เก้า แปด หก หนึ่งนะครับอันนี้ก็คือชุดวินชุดหลัก ในตารางของเรานะครับ ถ้า เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวแอดคัดให้ก็จับวินได้เลยสำหรับเบิ้ลนะครับก็จะมีหนึ่ง หนึ่ง หก หก แปด แปด หก หกกลับหัวด้วยนะครับถ้ามาเก้า เก้าก็จะบาบุญ ตามนี้นะครับสำหรับเบิ้ล นะครับตามนี้นะครับสำหรับข้อสอบจากทางช่องแอดคิมโชคเราก็มานำเสนอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ก่อนออกไปชื่นชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบสูตรจากทางช่องแอดคิม นำโชคพอเราชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับคลิปใหม่ๆที่แอดมานำเสนอ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องจะได้ข้อสอบนะครับชอบแบบวิ่งล่างหรือว่าวิ่งบนก็คอมเมนต์มาบอกแอดท้ายคลิป จะคิดข้อหาข้อสอบเลขวิ่ง เอฟ ซี พี่น้องรับชมคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมดีครับ